ฟ้ากระโลงก็ห้าเก้า
เออ
เลขรถก็แปดเก้าห้า
อืม
สี่แปดห้าเก้าห้ามันก็สิก็เลยเขียนใส่รถไว้ให้คนเบิ่ง
เออ
อืมเขียนไว้ให้คนเบิ่งเลยอยู่พื้นมันปากกาแดงวิจีปากกาแดงดึงว่าเขียนไว้เลย
ตอนตอนนี้ลบหรือยังพ่อ
ว่าบดลบเหรอวะ
ไหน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 ให้ผม
ตรวจสอบตรวจสอบมันลบแล้วล่ะลบแล้วล่ะ
พาผมไปดูนะ โอ้
ถ้าลบแก้ไม่ดูเพราะเป็นรูปอะไรไม่ได้ในกระส
อันอะมีแต่สองห้าหกแล้วพ่อ
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับครับวันเดียววันเดียว
อ่ะ
อ่าดังคักเลยนี่
โอ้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 ฝาปีนเลยฝาปีนเลยพี่น้อง
เนาะ
อ่า
เออ
มันรูปหล่อเนาะ
ไอ้ยา
โอ
เอ้ย้ พูดรูปหล่อน้ำใจดีว่าหน้าตาอ้อๆคนสวยซะด้วย
เออ
อิหยังเกาะอิหยังเกาะไปพ่ออิหยังเกาะไปเท่าเนี่ย
แล้วมาเท่าเนี่ยพอ
เออบอกสุกสุกฟังเนี่ย
เออเออ พ่อยังพ่อ
พอเต้าอ่ะเจ้าเต้าไม่ใส่
โอ้เตาเตาเขาเจ้าเอามา
เออ
เต้าเขาเจ้าเอามาเต้าหวยเขาเจ้าไปใช้แบดเขาเจ้าไปพ่อมัน
อืม
เขาเจ้าเลยมาให้เอามาให้ก็เลยรับเอาลำเขาเจ้า
เออ
แม่ยังนี้สูงอย่างวะเตาว่าท่านเจ้าไปยังมาให้เจ้าว่าท่านให้เจ้าก็เอาบ่ไปหยังเจ้าสิขายอยู่บ่
เออ
แล้วถ้าเจ้าสิให้ซอยได้เก่าเพราะได้ซื้อยาสูบมาซ่าน
ครับครับ
เออก็เลยว่าเอาเอาก็เอา
อืม
ก็เลยเอาเอาให้เลยให้สามสิบบาท
เย้ไม่ได้เลย
เออ
เตาโอ้ยไงเนี่ยสองมือพี่ดิ
บ่
โอ
ตัวบัก้ไงเด้
ในขนาดไหนพ่อ
โอ้ยพี่แล้วสองมือเพีย
โอ้
เลยอุ้มหมองสิเนาะ
ยก เอ้ยนี่หรอวะ
โตซ้ำใดพ่อยกข้างให้เบิ่งอีกแหน่
ตัวใหญ่เพียเพียสองมือเพีย
ใส่ใส่ใส่
มันแม่นอีหยังคือสิใหญ่แท้
เตา
เต่าอะไรพ่อ
เตาเตาธรรมชาติเตา
บ่มันโตซ้ำพี่แล้ว
เต่า
หน้าเขานี่แหม
เต่าธรรมชาติ
เออเตาธรรมชาติก็เลยขอไทยสอนชีวิตเขาสามสิบบาทเด้อ
เออ
อันนี้ไม่ได้บอกเลขเป็นวะ
บัวขอไทยสอนชีวิตเขา นี่ฮอด
โอ
ก็เลยบอกปล่อยในวัดสาวัด
้
พอดีพระอาจารย์มันบินบาตมาแม่ยังละพอว่าท่านมันว่า
เออ
ไว้ว่าสิเอาเตาไปปล่อยวัด
อืม ครับ
เตาน่ะเล็บจวนสงสาร
ครับ
เออก็เลยว่าให้สอนชีวิตเขาไว้อันนี้ฮอดมาเพิ่งเย็น
อืม
อยู่ในวัดมันสิอยู่ซุ้มจนเย็นเด้
ครับ
เออก็เลยว่าเอามาตอบเอามาปล่อยไว้ในในวัดก็เลยก็บอกเขาว่า เออมาต่อยชีวิตซอยเจ้าเด้องวดสิมาให้พวกข้าเรียกเลขซื้อหวย
ครับ
เมื่อล่างก็ช่วงดวงวิญญาณในสถิต มาบอกเลขก็ได้
อ
เออใส่สอืนชีวิตไว้ให้เด้อ
ม โอ
เอาอยู่ใน้วัดในว่าเลยล่ะบ่มีผู้ศัตรู
เออเออเออ
ก็เลยวางสินะบอกเราบอกเจ้า
อ๋อพ่อไปไทยชีวิตเขา
ใช้ชีวิตเขาเอาไป
กี่บาทนะ
ฮะสามสิบบาท
สามสิบบาท
ไอ้ยา
ก็เลยทวบหลังบอกแล้วก็ปล่อยไปเลยปล่อยไปเจ้าตัวนั้นลงไปกลางสา
เออ
เออ
ร้อยองลองอยู่สิล่ะย่างหน้าขึ้นมาเบิ่งเขาเส
โอ้
ว่า
เออ
อืม
ความคิดของมันเนาะ
โชค
ครับ
คันอยู่น้ำเขาเขาก็สิฆ่ากู
คือบ่ซองเบิ่งเลขหลังเก่านี่
บ่เบิ่งมันมันจะเศร้าหลายพ่อพ่อสุหลวนบ่เห็นหู
เขาคือขายให้ถือแค่สามสิบบาท
เพราะว่าสิเบ้าดอก
เออ
ก็เลยให้เขาไป
อ๋อเฮาซื้อเอาไทยชีวิต
ก็ค่าน้ำมันรถมอเตอร์ไซค์เขาค่ายาสูบเขาจังนะ
เอาสามศูนย์ไปเสี่ยงโชคไหม
ฮะ
เอาสามศูนย์ไปเสี่ยงโชคปะ
บ่บ่บ่
บ่ไม่เอาใช่ไหม ถ้ามันมาสามศูนย์จะไม่เสียดายวะ
พ่อรอเลขฝัน
บ่
พ่อรอเลขฝัน
เบิ่งก่อนแหมเบิ่งเบิ่งพื้นที่มันก่อน
ว่ามันจะตรงกันไหมเนาะ
มันสิมาจั่งใดแบบใดมันสิมีอยู่ฟอร์มอยู่สามสามสี่ฟอร์มนี่เด้
เออ
บ่มันสิว่าเอาล่ะก็ซื้อเลยซื้อเลยปล่อยเลยบ่แม่นมันต้องมีฟอร์มมันสิลงตัวหรือบ่ลง
ที่ว่าเลขล็อกกองสลากนั่นเหรอพ่อ
เออ
มากไป
มันมามาแบบนั้นบ่บ่แล้วเลขว่าใกล้สิออก
เลขตัวนั้น
บ่
ใกล้มือมันสิออกจำมือเนี่ย
เออ
ยามมื้อเช้ากลางคืนเรานั่งเบิ่งโลดเรานั่งเบิ่งเด้
มานั่งเบิ่งมันอยู่ติ
นั่งเบิ่งเขาสิบอกดอกเขาสิข่าวไปนั่นน่ะนี่ต่างประเทศต่างหยังต่างชุมชนมีหยังข่าวสื่อสารนำชุมชนหมู่บ้านนี่แหละ
โอ้ เลขล็อกกองสลาก
เลขกองสลากเขาที่เป็นวงล้อมา
มันแม่นไหมล่ะพ่อ เออ
เขาสิให้มาเป็นตาตารางเขาก็เบิ่งนั่งต่อส่งเบิ่งเขาสิบอก
อืมก็จ้องเบิ่งอยู่ในหั้นล่ะติ
จ้องเบิ่งอยู่หั่นบ่หนีไปไสข่าวอย่างเดียวอยากสูบยา
บัดนี้
สูบอยากกินน้ำแล้วเราก็กิน อยากกาแฟข้าวส้มข้าวมานั่งเบิ่ง
เออ เดี๋ยวมันไม่ทัน
มันสิบ่ทันเขาคันคันบ่ทันก็คือจบไปเลยงวดหน้าพุ่น
มันไม่มันไม่ให้เราเห็นเลยติพ่อหรือจั่งใด
มาให้เห็นเป็นตัวมา
สามตัวเลยบอกพ่อ
มันมันบ่แม่นสามตัวมันสิเป็นเลขห้าตัว
ห้าตัว
เป็นเลขห้าตัว
มันเป็นเลขวงล้อเขาตั้งวงล้อไว้
เออเออเออ
เออเออ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นก็แค่หลักหมื่นหลักแสนบ่มี
เออ
บ่มีแค่หลักหมื่นแล้วก็จบ มันสิมาประกอบกันตัวนี้
ครับ เออ
แล้วผู้ใดฝันมาจั่งใดเรามาประกอบกันกันเบิ่งมันสิลงตัวกับเขาให้มาบ่
ครับ
คันเขาให้มามันลงตัวปั๊บหยุม
เฮ้ย
หยุมเลยติ
หยุมมัน หยุมมันปล่อยเลย
ไอ้ยา
บ่มีพลาดเป้า
สิบ่หยากากซากคือหลอกบ่หันนี่ติ
ว้ายนะเอาแบบนั้นพอเฮ็ดแบบนั้นแล้ว
เออ
สองสามงวดแล้ว
โอ้
สี่งวดพลาดงวดเดียว
สี่งวดพลาดงวดเดียว
พลาดงวดเดียวงวดสามหนึ่งหกเนี่ยพลาดแค่นั้นล่ะซื้อสามสองหกสามหกสองก็สามตัวเอเล่เลย
เออ
มันไปออกแล้วยังมาแรงสามตัวเลยตัวนี้
เออนั่นแหละ
เอเล่เลย
อันนี้อันนั้นอันนั้นเป็นเลขให้ แต่ว่ามันออกเลขเล่าเด้บัด
เออ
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 อาญะเลยสัตว์
อาญะเลย
ใจเยี่ยงว่า
สามตัวแตกเลยดิ
มันออกสามตัวแตกเลยเนี่ย้
โอ
มันที่แม่นแบบนั้น
เออ
เอาเขาเรียกแค่ไทยนี่แหละกินแซ่บๆหวานๆมันๆนี่นะกรอบๆนี่นะ
โอ้
ป้ายทะเบียนรถแปดซี่ก็บ่เอาว่าซั่น
เอาบ่เบ้าเลย
ตัดทิมเลยเอาสามตัวอย่างเดียวซั่นแล้วว่า
สามตัวอย่างเดียวเลย
โอ้โถโถ้
โอ
อืม
บัดนี้ก็ถามไปซะก่อนบ่หรือจังได
มัก มักม้วนเลขบน
เออ
เออ
มักม้วนเลขบนบ่มักเลขล่าง
อ
อืมื
ม
เออมันมาลักษณะแบบนั้นนะเออ
ของพ่อส่วนมากเป็นบนเหรอครับพ่อ
บนเบิดบอกว่าจะซื้อล่างมันเปลียงเงินเงินซื้อเลขล่างก็ไปซื้อเลขบนเบิด
โอ
อิหยังก็
้
ซื้อซื้ออิหยังก็เปลืองเงิน
เงินจะไปซื้อเลขล่างก็ต้องไปซื้อเลขบนเบิดซา
เออ
อย่ามาซื้อเลขล่าง
เอาบนอย่างเดียว
กระบนอย่างเดียวหยุมอย่างเดียว
หนุ่มอย่างเดียว
ออกหยาๆเลย
ออกแบบไหนก็พ่อ
สี่งวดเด้
เออ
เออ
โอ้
แปดเก้าห้าเก้าห้าถูกแปดเก้าห้าก็ถูก
เออ
เออ
อืมสามสามหนึ่งหก
อืม
ซื้อสามสองหก
บ่บ่นั่นนะงวดเก้าเจ็ดสองกันดิ
บาทนี่พลาดเนาะสามสามหนึ่งหกว่าเขาซื้อสามสองหก
ครับ
อืม
ครับ
พลาดแต้มเดียวแน่
อืม
บาทนี้ว่าดันงวดมันออกอ่ะยังอ่ะเก้าเจ็ดสอง
เออ
เก้าเจ็ดสองซื้อสองเก้าเจ็ด
โอ้
สามตัว
งวดนั้นถึงโต๊ดไป
ตัวละห้าร้อยตัวละพันมาเลย ตัวมักพันตัว ตัวไม่หนักก็ต้องห้าร้อย
อันยะ
เออ
มันจะหยาบ่บัดเนี่ย
หยาเนาะ
สองตัวหยุมใจจังๆเลย
อืม
อืม
เว้ยกระเป๋าจนจอย
เออ
เลขออกมาออกเก้าเจ็ดสองโอ้ย มันก็บอกว่าสองเก้าเจ็ดซะหน่อยซะหน่อย
เออ
ถ้าออกสองเก้าเจ็ดโอ้โหสอบปุ๋ยไปแซ่เงิน ซื้อหลายๆมีเรียกยังเก็บไว้อยู่เด้
งวดนี้ยังไม่ฝัน
งวดนี้ยังพระท่านฝัน
อืม แต่ว่าไปไถชีวิตเต่าคือกี่บาทนะพ่อ
เอาเขาไปอ่าเอาเขาไปยามเบ็ดยามมองอยู่หัวอยู่ห้อง
เออ
เออ
ครับ
เขาได้ขึ้นมาเขาเอามาให้
เออ
เขามาให้ก็เลยถามเขาว่าจังซี่ว่า อันพ่อตาท่านผมได้ต่อมาท่านเตาอยู่ใสได้สองอย่างนี่แหละท่านเขาก็เลยมาให้
เออ เออ
มาให้ก็เลยว่าเอาจังซี่ตัวเสียวจักบาท
อืม
เออ
แล้วถ้าพ่อตาสิให้
ครับ
ถ้าสั่นพ่อตาขอไทยถอนชีวิตเขาจะได้จักสามสิบบาท
สามสิบบาท
เออตัวจะวาง้ไหนก็แล้วถ้าพ่อตาสิให้
โอ อืม
ว่าได้ค่าน้ำมันรถครับซื้อยาสูบไปสั่นเออบอกอย่างก็ให้เงินเขาสามสิบบาท
โอ
อืม
ก็เลยว่าขัง้ไว้คืนหนึ่งมื้อคืนเนี่ย
ครับ
มื้อเช้ามาหัวตาสว่างก็เลยเอาไปปล่อยวัด
อืม
ก็เลยตบหลังบอกเราบอกเต่าน่ะ
อืม เออว่าจังไดพ่อ
อืม
ตบหลังมันตัวใหญ่เนาะจับไว้ก็ตบเออ พอใช้ถอนชีวิตเด้ออยู่ห้องอยู่ห้วยไปพัดเพชร
เออ
มานี่มาอยู่นี่ก็อยู่ซุ่มจนเย็นนี่ฮ้อนมาเพิ่งเย็นเด้อ
อือ
ในวัดนี่อยู่ซุ่มจนเย็นให้พวกขามีโชคมีลาภเมื่อร่างขอซองให้ไปบอกเลขบอกหวยรวยลอตเตอรี่เพราะได้กินในท่านวัดธรรมะเด้อใช้สอนชีวิตเอาเจ้าไปซะเด้อบัดนี้เด้อว่าอยู่หลังแล้วแบบก็ลอยลอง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 ไป
โอ
ครับ
แล้วลองลอง้ลองไปฮอดกลางๆอยู่เด้อบัดนี้แยกหน้าบ่เบิ่งเฮา
เออ
เอาบายบายว่ากันยาง
บายบาย
บอกเจ้าน่ะมื้อเช้าน่ะ
เออ
ไปไถ่ชีวิตกี่บาทนะพ่อ
30บาท
สามสิบบาท
เออ
เขาเจตนาให้เขาอะนะ
อืม อ
เจ
บัดนี้
ืม
เจตนาให้เขา
ปล่อยปล่อยปล่อยเต่าแล้วสิบ่ได้ส่งใหญ่อีกติบัด
เออ จะได้จะได้ไม่ได้หยุมบอกงวดนี้
ฮึ ฮึ
คิดว่าอยู่
หึ
คิดว่าอยู่สิหมานอยู่เด้
เออ เอ้ยย
โอ้
เออทำใจไว้
ะ
เออ
ทำใจไว้ ใจเย็นๆฝนเฉียวลงแรงไว้
สิพาสิพากินหยังก่อน
เออพากินยักษ์
ไอ้ยะ
เออเออ
สิพากินยักษ์ติ
เขาบ่ต้องกินกินมันอ่อนยักษ์บ่ต้องกินเฮาเขากินมันก่อนเลย
โอ
เออ
เห็นบ่ผ่านมากินบ่
้ เออ โอ้
สิพากินยาก
โอ้โห
เออเขากินมันแล้ว
เออ
เออ
พาไปไถ่ชีวิต
ให้ชีวิตเขา
เออ
อืมสามสิบบาท
สามสิบบาท
งวดนี้จะหยุมเลยเป็นบ่พ่อ
ว่านี่ว่าหลักใกล้ๆสักวันมันสิมันสิรู้มาดอก
เออ มันถึงจะหยุมนะพ่อเนาะ
เออว่านี่ถ้ามันได้หยุดอยะติง
เออ
เออ
แน่นๆเลยครับ
พิมพ์รอไว้
เออเอาให้แน่นๆเลย
เอาให้แน่น ๆเลย
เออให้แน่นๆเลย
โอ้
ให้แน่นๆเลย
หยุมอย่างเดียว
หนุ่มอย่างเดียวกินยากอย่างเดียว
เออ โอ้
กินจนฉี่แตกฉี่แตก
หยุม
เออ
กดติดตามเราไว้
หยุมอย่างเดียวครับผมเอาพิมพ์รอไว้นะครับผม
นี่แหละเอที่เอตัวสดๆเป็นๆที่ให้ออกมา.